<laughs> ไปแอบหลังไม้มัน
ให้โลกเขารับรู้เลยนะเนี่ย
ไปแอบมาหลังไม้ไม่นิดแต่กันเยอะแหละหลังไม้นะ <laughs> กันดูมันเยอะหลังอันนี้ไปหลังไม้มาเยอะอยู่นะ <laughs> เสียงตัวอะไรอ่ะ
จริง
ไม่ใช่เสียงอาม้าเว้ย
แต่ลาม่ามันเสียงเบานะ
ไอ้พวก ไอ้พวกนี้แน่เลยเนี่ยไอ้ที่บินบินอยู่เนี่ย
น่าจะใช่อ่ะ
สักทีเถอะ อืม
ดังสุดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน
ลองฆ่าลองฆ่าลาม่าดูไหม
เสียงมันคนละเสียงอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละมา มันเป็นเสียงเล็กนะ
เสียงตัวอะไรวะ
เสียงมันนกอะนกอะ
นกจริง
มันคือนกอะ
ว้าว้าอยู่นั่นน่ะจะไม่ไหวแล้วนะเริ่มเริ่มหมดความอดทนแล้ว
อืม เสียงโคตรดังเลย
มันเข้ามาในเซิร์ฟนี่มันดูหูชิบหายเลย
แต่ไม่เป็นไรมันมันเป็นมอนมันเป็นมอนที่เป็นกลางเลยซึ่งมันเกิดได้เห็นไหมล่ะ
อืม
มันเกิดในที่ที่ที่เราปักไฟได้ มันเคยพวกนี้แหละไอ้ผีบินได้เนี่ยไอ้พวกผู้ดอกไม้เนี่ยโอเครู้แล้วเสียงมาจากตัวอะไร อืมเอายิงไม่โดน
พวกมันใช่ไหม
ใช่ เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ
ไอ้ข้างบนนั้นป่ะน่ะไอ้ตัวแดงๆอยู่ข้างบนอีกแล้วน่ะ
โอเคยัง ฟังเสียงดิ
เฮ้ย
เออ
เบาแล้ว
ใช่
มันจริงด้วย
ใช่วะ <laughs> ใช่วะ เสียงก็ดังเลยนี่
ดูหูชิบหายเลยจะทนไม่ไหวแล้ว
อย่าอย่าลืมนะว่าเราลงมอดที่มีโอกาสเจอบอสน่ะ
ชุบชุบชุบ
โคตรโล่งเลยเบล เสียงตัวอะไรอ่ะ
เอ้านั่นเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไอ้ยน่ารัก <laughs> ชื่ออะไรอ่ะไอ ไอ เฟรี่ไอเฟรี่อ่ะ
ฟอร์เลย เฟอรี่ เนี่ย
<laughs> ตัวมันก็น่ารักเลย <laughs> ดูขามันดิ
เอาปากกาเอ้ยเดินแล้วมันก็ไม่ได้เดิน หนักมากนะมันเอากลับบ้านได้อยู่
ตัวตัวมันหนักตัวตัวมันหนักตัวมันหนักอยู่ดีตัวมันหนักอยู่ดี เราไปดีกว่าปล่อยมันไป
อืม
อืมมันได้อย่างอื่นจริงๆนะเนี่ย
มีกระดูกมันได้กระดูกอ่ะ
เอ้ยเอาทรายเอาทรายพวกนี้ไปไปย่อยกับไอ้เครื่องนั้นได้ป่ะไอ้เครื่องที่วางไว้ข้างๆอ่ะมันเทเลเรีย
เอออ๋ออันนั้นเหรอ ที่ที่เอาฟอสซิลไปย่อยนั่นเหรอ
เออมันมีของอยู่ อืมพวกฟอสซิลพวกไอ้หินแร่แปลกๆเอาไปย่อยได้
ต้องลองว่ะ ต้องลองต้องลอง
เฮ้ยเปิดแผนที่แล้วฉันฉันสังเกตสิ่งนั้นฉันต้องวาไป
เฮ้ยเห็นแล้วรู้เลย
เฮ้ยเอ็ม พี ซี เฮ้ยรอบนี้รอบนี้เป็นบ้าน เอ็น พี ซี โอเยี่ยมเราจะได้ มาทำ สิ่งที่เรียกว่า Farming Simulator จอกๆ
โอ้ยที่นี่เหมาะมากเลยว่ะ
compass ขุดอะไรอ่ะ
ปืน flare
ไม่ต้องเอามาก็ได้ปล่อยเขาไปให้เขาได้ใช้ไปเถอะ
อุ้ยโอ้ยยิงใส่ตัวเอง
มันระเบิดก็บอกอยู่ โอ้
โอ้ยมันจะร้อนอย่างนี้
ยโอ้ ยมันมีกับจาก spectate เลย ระวังนะข้างหน้ามันมีกับดักนะ
ข้างหน้าไหนวะ
งอกนอกประตูเดี๋ยว
อ๋อกูเห็นแล้ว
อย่าไปทุบกับดักเลย <laughs> กูโดนอะไร
อืมใช้วิธีของคนฉลาดจำไว้ใช่
นี่จะดูเดฉันได้ละมา
อะไรอะ
กับพ่อค้าละ <laughs> กระปุกกระปุกคุ้นๆไหม <laughs> เหมือนเกมเกมหนึ่ง
เอออ๋อกระปุกเหรออ๋ออ๋อเข้าใจละรู้ละโอเคชัดแล้วไอ้เหี้ย บริจาคเงินเก็บเงิน <laughs> โอ้ย
<laughs> มันมันจะเป็น
ไอพิพิกกี้แบงค์มาได้ไงเนี่ย
พิกกี้แบงค์ <laughs> มันคือพิกกี้แบงค์
ไอ ไอที่มาจากโอ้โหจากทะเลเลียอีกแล้ว
ของเดลเรียเลยข้างหน้าเราเหมือนจะเป็นไอ้นี่ฮะก็จริงอะจริงๆอะมันเหมือนเราอยู่ไบโอมฟอร์มันเราอยู่โลกฟอร์เอาตลอดเวลานะถ้าจะแบบไม่ไม่ได้ไปลงมอดเพิ่มอะเห็นป่ะเห็นเป็นฝนป่ะมันตกแบบเฉียงอะมันจะตกแบบตรงอะ
ไม่ผล มันเหมือนมันจะเป็นมอสของตัวนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรอะไรอะไร
มันมีมันมีหนวดส้มยิงมันมีหนวดส้มยิง
เมื่อกี้ใครยิงเมื่อกี้ไหนมึงอยู่ไหนเมื่อกี้กูเห็นกระสุนแวบ
หนวดส้มยิงมาจากไงหนวดส้มยิงมาจากไง
ๆเมื่อกี้เหมือนอยู่แถวนี้เลยอะ
เหมือนเราเราเป็นหน่วยทหารที่แบบหาของ
ไอ้ที่มันมาจากไอ้เกมนั้นซอมบี้อะไอ้เกมซอมบี้แล้วเราต้องหาของแล้วอยู่ดีมีคนมายิงใส่เรา เฮ้ยเชี่ยไอ้ตัวระเบิด
อืม
เฮ้ยนั่นนั่น
ยิงมันยิงมัน
นั่นนั่นตัวข้างหน้าอยู่แถวม้า โดยซอมบี้
โอ้โหโคตรตึงเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ๋อสไนตัวตัวสไนตัวสไนยิงมาหน่อยดิยิงมาหน่อย
โอ้โห
เห็นป่ะเห็นป่ะมันเล็งดูดูมันเล็งดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมันจุกอยู่จุกอยู่
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
มันเล็งกูมันเล็งกู
กูฟันแล้วไอ้สุดมาดิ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 จุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้
โอ้
reload อะ reload อะดีดี
โอ้โห
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เล่นที
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็นเอ็นแมน
เออมาได้ไงวะ
แม่งวางไปเป็นสลินแมนเลยแต่ฝนมันตกโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยบอส
บอส แมน กูขวาลูกสอง
กูไม่มีกระสุนกูหมดแล้วกูหมดเกลี้ยงแล้ว
เรา เรา เราต้องบวก
โอ้ยซอมบี้โอ้ยซอมบี้ตีกู
ไม่ไม่นึกเราจะเจอบอสตัวแรกเลยนะอืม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 เดียวเดียวเดียว
อุ้ยเสียง
โคตรกาก
อ้าว โอ้กากจังวะ
บอกแล้วเรามีปืนเออก็ก็ วับได้วับได้อืมอืม อืม
อุ้ยเหี้ยงูงู
วับไปไหนวะ มีงูด้วยเหรอ
นั่นหลังหลัง
ตัวเบลอเลยเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้บอสก่อน
ไปก่อนอะไรสุด กูดำน้ำแล้ว
เออ ไอ้แมนไม่ใช่งูเต่า
เอาเต่าเหรอ
เฮ้ยเอากลับบ้านดิเอากลับบ้านดิเอากลับบ้าน
กูก็นึกว่างูตกใจหมดเลย
เรียกพาใครกลับไปด้วย
อันตราย หิว
มันชื่ออะไรอะ
ตั้งชื่อดิไม่มี name tag อยู่อะ
ทอมโรโรลาเดี๋ยวค่อยไปตั้งเดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยวก็
name tag ของกูไปไหนละ น่าจะได้น่าจะได้ชื่อน้องแล้วมา มาได้ name tag แล้ว
ประมาณน้อยเป็น ดีได้เวลาเฝ้าบ้าน <laughs> เป็นหมาเฝ้าบ้านอันนี้ไม่ใช่หมาอันนี้เต่า <laughs> เต่าเฝ้าบ้าน
อันนี้ได้แล้วตั้งชื่อให้ละ
ไหนวะ
นี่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 มาดูมาดู
<laughs> บอกหมาน้อย
พอหมาน้อยเอ๊ะเป็นไงเป็นไง
<laughs> เต่าเต่าเฝ้าบ้าน กลายเป็นเต่าเฝ้าบ้านไปแล้ว
เต่าเฝ้าบ้านนะ
อืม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 
พูดตามตรงนะพวกอาวุธเนี่ยที่เราไปซื้อมา จำ ครั้งที่แล้วได้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
บอกเลยว่าไม่ตีพวกมอนแม่งไม่โดนเลยพูดตามตรง
ช่วยไม่ได้นะ
แม่งช่วยอะไรไม่ได้เลยจริงๆไอเนี่ยยังมีหวังผลมากกว่าอีก
แค่โห
ที่มึงให้กูมา
อะไร
เนี่ย ไอเนี่ยแม่งหวังผลได้มากกว่าอีก
ง่ายๆเลยอาวุธธรรมดา มีสาหร่ายตามมือด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวนี้ที่กูเคยปาแล้วมันออกมา
มันคือหมู
โอ้โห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 
คือจังวะ เออตายละตอบอะไรไปเนี่ย
โอ้ได้ตังค์เยอะอยู่นะเอ้ยเอ้ยเต่าเหมือนเต้นเลยดูดิดูดิอ่ะตึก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 
มันมันกระตกแหละดูจากกันนะผมเห็นความพยายามมันค่อยๆกระดึบมาเอ้ยมีลูกเต่าด้วยในน้ำเห็นมั้ยน่ะ
ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยลูกเต่าเฮ้ยน่ารัก อ้าวไปไหนละ
<laughs> เออรักเต่าว่ะ เฮ้ย
อะไร
หอยทากยักษ์หอยทากปีศาจ
โอ้ตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย
มันยิงได้ มันถือได้มันถือได้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
วิ่งอยู่รออะไรตอนเนี้ย
เข้าไปหลบที่บ้าน
โอเค
เมื่อกี้กูไม่โดนยิงได้ไงวะ
เอ้ย มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
ปิดแล้ว
ปอมมันซอมบี้เลือดมันก็เลยเยอะ
โอ้
โอเคฮะ <laughs> มึงโดนจากข้างหลังเลย ไปแล้วก็วิ่งหนีแล้วโอ้ยออกจากที่นี่ดีกว่า
ใช่ กูไปแล้ว อาหารประมาณนี้ก็พอแล้วขนมปัง
เราจริงอยากได้บ้านนั้นเยอะๆนะเพราะมันมีของเราใช้เยอะมาก
บ้านไหน ไอ้บ้านหลังนั้นเหรอ
ไอ้บ้านที่มันมีมัดเออที่มัน mod mechanic โอ้โหมามาหาอยู่ข้างหลังเลยเห็นอะไรนะไหม
ซีดซีด เยอะเกิน
เออบอยกับบอยบอยกับบอสเถอะ <laughs> กูยิงอยู่อ๋อมันนำพระจันทร์เต็มดวงป่ะมันก็เลยเกิด
เออว่ะ
มันมันชื่อ Moon Present นะ Moon Present The Moon Present วาร์ปกลับละ ได้ของใหม่มาแล้ว ได้ดวงจันทร์มา คืออะไรอ่ะ
เอามาดิกูใช้เอง
ไม่เห็นจะได้เลย
ไหนไหนขอลองหน่อย
ไม่เห็นจะได้เลย <laughs> ขี้โม
ทำไมกูได้
และมันมันน่าจะเป็นต้องใช้กระสุนมั้ง
ทำประตูนรกไหนบอกจะลงเหมือนแต่ลงแป๊บเดียว
ช่างมันนะ อยู่ๆอยากไปนรกมากกว่า นรกก็หลังบ้านก็แล้ว
อีกไม่ช้าเราจะเคลียร์บ้านไหมเนี่ย
แต่จริงมันคือหน้าบ้าน
ตามหาประตูไอ้เหี้ย
โอเคโอเคไป เราไป Deep Dark กันดีกว่า เขียวค้างเลยนะเข้า Deep Dark ที่
อืม
เป็นไบโอมที่แปลกมากจริงๆนั่นแหละว่าไปตรงนั้นเลยกันขี้เกียจเดิน อุ้ย
เดี๋ยวก็แหลกหรอก
การวาร์ปมาเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง
แล้วจะให้กูทำไงเนี่ยโอ้ยบิน อ๋อ
อืมที่พี่กลับไปอย่างรวดเร็ว summon ได้เรื่อยๆเลยนะรู้ป่ะ
ได้ยินเสียงหัวใจได้ยินเสียงหัวใจทุกๆมันกำลัง เราเหมือนกันทางทำให้มันหัวใจมันกลับมาเต้นอีกครั้ง
มาละ
อยู่ไหนวะ
What โอ้แล้วน่ะ
เออ
Deep Dark ทำไมมันเอ๋อวะ จะขอปิดฉากดิ
ไม่ใช่ละ
อืม เรียบร้อย quest Deep Dark เคลียร์
เย้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้นี้ไอ้นี่รีบเก็บเลยนะ ได้อะไร
นี่ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้เลยเลย
แน่ใจ
ใช่
เปิดกระเป๋าดิ
เอามาเข้ากระเป๋าเหรอ
เออได้อะไร เอ้ยเคียวนี่ไงเนี่ย The Dark is Beast เนี่ยเราต้องการด้วย
เคียวเคียวไม่มีเพราะว่าอะไรนะกระเป๋ามันเต็มตั้งนานแล้ว
นี่ไง อ๋อมันเพิ่งเข้าตัวเพิ่งเข้าตัวฉันเมื่อกี้ อันนี้เราก็ไปนี่จะเลยเป็นนรกได้ละ
เย่ โอ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยปุ๊บปุ๊บมึงวาร์ปมากูแหลกเลย
อืม
เฮ้ยมันมันรีบมันฮีมันฮีนมันฮีนรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันรีบฆ่ามัน
เออ ยิงจากระยะไกลแม่งเลย
<laughs> มันทำอะไรไม่ได้เพราะทุกคนอยู่นอกเลยจ้ะเฮ้ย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 อะไรข้างหลัง
โอ้
ผีก็ผีนะเอ้า เฟสเดียวอ่ะ อ๋อ
โอ้ไม่แล้วละ reload ก่อนเลยกู
อ๋อไม่ต้องเก็บโซ่ด้วยเมื่อกี้เก็บไม่ทัน
เอ้า
เสียของเลย
เสร็จละ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเคียวกูไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาชีพเราได้แล้ว
เหมือนไฟนั่นจะเป็นการทำลายโซตัวเองทิ้ง
ใช่ต้องรีบเก็บ
จะตายละ
โยนมาดิ
หัวใจมันเต้นมันเต้นมันเป็นแบบนี้โอ้ กูโดนอะไร
อ๋อโซระเบิด
อ๋อทิ้งไว้ใช่ไหม
ห้ามห้ามโยนลงพื้นเลย มาเร็วมาเร็วไป
โอ้ ไปไป
มัวแต่นี่ ได้ไปสู้เพื่อเอาของมาทำได้ ไอ้นี่กันเออเนี่ยมาได้แล้วเห็นอะไรข้างล่างว่าเต็มเลยนะ
โอ้
เคลียร์ด้วย
ถือปืนยิงเลย
คนคอนมีปืนจริงๆพวกเราอะ โอเคตรงนี้แล้วนะ กำจัดมันนี่
ประตูไปสวรรค์ฮะ
ยิงไม่หยุดเลยนะ ยิงไปไหน
ข้างหลัง
อืม
มันเกิดเรื่อยๆเลย
โอเคมา เออ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะได้ยินใช่ไหม
เมื่อกี้เสียงเหมือนมีใครเออ
โอ้ยกระตุก
เอ้ยการอัญเชิญไม่แปลกแนวดี
โอเค
จงรวมกันเป็นหนึ่ง
ถอยห่างระเบิดนะ
เออเฮ้ยไม่ใช่ไรอย่างนี้โอ้ย
เฮ้ย มันอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบินมันบินไปที่ประตู
โคตรเท่เลยอะ
โอ้ไอ้เหี้ยมันเกิดทีแม่งแหลกเลยอะ
เพลงโอ้เพลงเพลงวงวิวแอน
โอ้เพลงเพลงเพลงได้เพลงได้ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โอ้โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
เอ อโอเคโอเคมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว โอ้ นี่กำลังมันเลย
มันอยู่ไหนละ
มันไม่ลงเมื่อกี้มันลงดินเฮ้ยอย่าให้มันอยู่ใกล้ลาวาด้วย
ตายแล้ว ไปก่อนละ มันเลงใครกันแน่
มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งมันใช้ท่าพุ่ง โอ้ยกูค้าง
โอ้โอ้
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเฟสนี้เราตีเรายิงมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เออมันต้องตี
โอ้ ต้องตีอย่างเดียวโห
มาเร็วมาเร็ว ขนาดเกมหมูมันเลยมันจะยังจะตีพวกเราอยู่อะ
เอ้าไปไหนละ
นี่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 
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันของมันจะตกลาวา
ไม่ไม่ไม่มันเป็นถุง ต่อเป็นถุง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูหมั่นไส้อะไรเด้อ
เนี่ยได้ได้ถุงละถุงวิเทอร์
มีกรดตรงนี้ด้วยวะ เฮ้ยมึงดูมึงดูผลงานมัน
ผลงานอันยิ่งใหญ่
โอ้ไม่ มึงดูผลงานมันบึ้มดิ ทราย ทรายฉันอยู่ไหน
สลามกลายพันธุ์เหรอวะ อย่างนี้ไม่ต้องฆ่า มาก่อนฉลามน้อย ซอมบี้มันขุดได้ด้วย นี่จะทำอะไร เอาเบคอน
เดี๋ยวอืมต้องทำเลยอ่ะ
ควักปืนมาจริงๆอ่ะ
โอ้ของ โหอะไรเนี่ย แน่ใจว่ามันเป็นในนี้อืมปานงงเลย
เฮ้ยได้ลูกระเบิดมาด้วยว่ะ บอสหนอนชาเขียวยักษ์
มันเป็นบอสอะ อ่ามันจะเป็นอันไหนนะหาแป๊บ
ระเบิดนี่น่าจะรุนแรง ขว้างไปดูซะหน่อยอะโช
เอ้ยมีมอดอันนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็น
อืม
พังมันพังบ้านได้เลยนะไม่อยากมันเป็นนะ
ต้นไม้แหว่งเลย
เจอแล้วอยู่ไหน
กดปุ๊บวาร์ปปั๊บเลย
<laughs> อยากไปไบโอมก็ไม่บอก
ไอ้เฮ้ยก็ว่าอะไรแค่จะลองคลิกดูว่ามีอะไรครับบางแม่งวาร์ปเลย
ไปเลยมันจะคามันไปเลย
ที่ดี
มันน่าจะเป็นเครื่องแหละแล้วน่าจะเป็นเครื่องที่แบบให้ไปโลกแต่
แต่มันไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะเหมาะไม่เป็นสถานที่ที่เงียบดีที่เหลือเกิน เออ
กอไปเลย โดนพัง เอ๊ะหรือว่าเป็นขั้นๆวะ
ว้าว
ฮะ เป็นมิตรศัตรูคำถาม
ต้องลองว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะเป็น
<laughs>
เสร็จว่ากูเอ้าไม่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 
เหมือนที่กับผีดิ <laughs> กับผีอะสิ
ไม่ดีเมื่อกี้ไม่เห็นเราทำอะไรเลย
normal normal summon แม่งเป็นไม่เป็นมิตรไอ้
ตัวอะไรวะ
เป็นมิตรเป็นมิตรเปล่าลองดิอัน
อืมแน่ใจเหรอ
ลองดิจะ ลองดิจะลองละ
ได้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  ว่าไงหวัดดีเพื่อน
มันมัน
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ใช่โอเค โอ้
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เชี่ยเฮ้อ
ยมันมันมัน เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จมันมีชาร์จด้วย
กูปิวมาถึงนี่เลยกูปิวเลยอะ
<laughs> ถ่ายเลยเอ็นไปทอด
ปิวเลยปิวเลย
เฮ้ยปืนยิงไม่เข้า ต่อไป ultimate ปะ <laughs> ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
เราจะ ultimate เลยนะ
โอ้โหดูวงเวทซะก่อน
วงก็ใหญ่ เฮ้ย
ถ้ากูทนไม่ไหวกูจะใช้ปืนนี้เลย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
แกไม่เกี่ยว
เสียงอะไรอ่ะ ใช่เสียงอะไรใหญ่ๆปะ
เหมือนได้ยินอยู่นะ
นี่ไงก็ <laughs> นี่ไงก็ซิล่าที่พูดถึง
โอ้ my god
เนี่ยแม่เนี่ยไอ้ที่จะพูดถึงอ่ะก็ซิล่าตัวเนี้ยแหละ
คอเซล่าใช่
อ๋อมันเป็นตัว summon เหรอ
ไม่น่าทำไมไม่เจอ
อ๋อ จะจำไว้แล้วกัน ได้มันเท่าไหร่อ่ะ จะตายหาละ
ชิบหายแล้วเปิดล็อกอาชิเมนต์
โอเคได้ทีปี
เฮ้ยถือว่ามันเอาไปได้แล้ววะไอ้ไข่เนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
นั่งนั่ง
เอาละ จบไลฟ์แล้ววันนี้ก็พักเท่านี้ก่อนแล้วกันนะลูกๆที่น่ารัก <laughs> พักผ่อนเยอะๆจ้า วี อาร์ เจอกันนะใช่ วี อาร์ เจอกันแน่เจ้าพวกลูกพาย
เจอเจอเจอ <laughs>
งั้นก็ ไลฟ์หน้า วันนี้ขอตัวไปก่อนนะลูกๆเจอกันไลฟ์หน้า
มาครับอาจจะเว้นวันแน่นอน
ฉันว่าฉันไม่น่าจะเว้นวันหรอกมั้งนอกจากวันนั้นจะขี้เกียจ
เอาจริงอ่ะ
<laughs> เอาละ เจอกันยาวเลยนั่นสินะ ยาวเลย งั้นก็ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะนะ ที่น่ารัก แล้วก็ฝันดีล่วงหน้าด้วย <laughs> บายจ้า จุ๊บแก้มลูกจะจุ๊บหน้าผากลูกเลยชี้ แย่ โอเค เจอกันไลฟ์หน้า พักผ่อนเยอะๆนะจ้าลูกๆ <laughs> เอาละจะปิดไลฟ์ใน สาม สอง หนึ่ง
ศูนย์
<laughs> บายจ้า ไปเย้า <laughs> โอเค พักผ่อน
พวกเอาพวกไอ้พวกนี้ไปก่อนไหม
ให้มันอยู่ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวกูจัดการเอง ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูว่าได้ตายชัวร์
ไม่ตายหรอก เดี๋ยวทำคอกแยกให้
<laughs>
เอ้ยอืม
นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สัตว์เลี้ยงหายากมันเจออยู่ในป่า จับขังเหรอ
ย้ายหมาย้ายหมาไปหน่อยดิ
นั่นหมามึงนะ
ใช่หมากู เอออะไรบ้างไอ้เรียบร้อยโอเคมันไหนไม่ได้
<laughs>
มันมาได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
กูกลัวกูกลัวว่ากลางคืนมันมันจะไม่ใช่ เอ บี ซี เลย
กูก็ว่างั้นอ่ะมิก
<laughs> นี่เหมือนกูใช่ไหม
กูก็ว่างั้นนะมิก
เอ บี ซี ไม่เกิดอีก
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで。